นี่ครับแม่งยังไม่แอดมาเลย เลย เลย งั้นวันนี้จะมาสอนเล่น เบสบอลกัน มาเริ่ม อันดับแรกกดเข้าไปที่เกมนะครับ B ต่อไป รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็เข้า ลุ้นอยู่เน็ตจะดีไหม แต่ตอนนี้แม่งเล่นกันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น บีมึง บีมึงรอแป๊บนึง กูเอากับข้าวไปให้ยายก่อนนะ ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ แป๊บนึงนะไอ้บี โอเค นะกูอยู่ กูกำลังเดินอยู่ กูกำลังเดินอยู่นะ มึงใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวกูสอนเล่นนะ มึงใจเย็นก่อนนะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ กระโปกหมา เดี๋ยวนะ หนึ่ง โอ้ย มันจะตากูยังวะ เหี้ย เออ เฮ้ย มึงรีบเอาให้ยายแล้ว มึงจะ เออ เย้ เย้ โอเคครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ เออ คนเหี้ยมาก โอเค เดี๋ยวกูสอนเล่นให้บี มึงดูกูนะ กูสอนเล่นให้ เน็ตกาก อันดับแรกนะ มึงอยู่นิ่งๆนะ ไอ้เหี้ย อยู่นิ่งๆแบบนี้นะ อยู่ตรงมุมๆนะ เดี๋ยวนะ มึงรอเลย มึงรอเลย เนี่ย แล้วมึงก็ เดี๋ยวกูสอนให้เองอะ มึงอยู่ตรงนี้ ถ้า เดี๋ยวรอตัวกูแดงก่อน ใครก็ได้ดิปัดมาให้กูหน่อย มึงก็ปัดให้เขาหน้าหลังน้ำเหี้ยเลย เหี้ย <coughs> เอ้ย ปัดให้กูทีสิ เออ โอ้ย มาขำ เอาไงดีวะเนี่ย What the fuck ใจเย็นก่อนนะ <coughs> แป๊บนึงนะ รอก่อนนะ เดี๋ยวรอแม่งเล่นจบก่อน โอเคไหม โอเค นะ เออ รีบ รีบเลย เออ เออ เอาแรงๆ แรงกว่านี้อีก โอ้ย โหดจัด เอ้า หนึ่งนะบีนะ ขอโทษนะอุ๊บนะ กูกาก กูควายชิบหายเลย โคตรควายเลย เอ้ย นะ โอ้ย ใจเย็นนะ แป๊บนึงนะ นี่แบบนี้ ไอ้บี ทำแบบนี้เลย มึงทำแบบนี้ นี่ กูกำจัดมันได้แล้ว นี่ นี่เห็นไหม ไอ้คนที่ตายก็จะเป็นแบบนี้นะ ไอ้บีนะ เดี๋ยวกูเอาชนะให้ได้นะ มึงอยู่นิ่งๆ ของมึงก่อนนะ นะ ฮะ มึงก็ฟาดมาใส่กูดิ ไอ้บักหำ